สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้มาเจอกับผมครับปิ๊บลันเนอร์นะครับประจำวันที่ 2 เดือนกันยายนปี 2556 นะครับสัปดาห์แรกนะครับของเดือนครับ ก็ ตอนนี้เวลา 10 โมงกับอีก 25 นาทีนะครับวันนี้เจอกันสายหน่อยนะครับ เช่นเดิมเราก็จะมาวิเคราะห์ค่าเงิน EUR เทียบ USD นะครับหรือว่ายูโรเทียบดอลลาร์นะครับว่าแนวโน้มประจำสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับแนวโน้มประจำวันนี้เป็นยังไงนะครับมาดู อาทิตย์ที่ผ่านมากันก่อนเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะครับถ้าดูจาก time frame time frame เอา ตรงนี้ดีกว่าจะเห็นไม่ชัดนะครับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นแนวโน้มขาลงที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับลงติดต่อกันมาช่วงปลายสัปดาห์นะครับประมาณวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์นะครับลงมาค่อนข้างเยอะนะครับลงมาตลอดเลย ตรงนี้นะครับก็ ถ้าใครได้ทัน sell นะฮะ เอาง่ายๆ sell แค่ตรงนี้ก็ได้ครับ ประมาณของวันพุธนะ กินอิ่มยาวเลยนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับความตึงเครียดในซีเรียนะครับเป็นหัวข้อหลักในตลาดครับความกังวลครับจากสถานการณ์ดังกล่าวครับส่งผลให้ ตลาดตราสารหนี้นะครับปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็เงินทุนนะครับกลับไหลไปสู่สินทรัพย์ปลอดภัยนะครับอย่างเช่นทองคำแล้วก็น้ำมันดิบมากกว่านะครับในช่วงปลายสัปดาห์ครับ เมื่อความกังวลการโจมตีนะครับของ ซีเรียนะครับกับสหรัฐเนี่ยลดลงนะครับนักลงทุนก็จับตามอง กลับมาจับตามองเศรษฐกิจภาพรวมของสหรัฐแทนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับในสัปดาห์นี้นะครับมีการประชุมของ5ธนาคารใหญ่นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการปล่อยข้อมูลที่สำคัญทางเศรษฐกิจนะครับจุดโฟกัสอยู่ที่ดัชนี ISM นะครับก็รวมไปถึงการจ้างงานนอกภาคการเกษตรจากอเมริกานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลจากการจ้างงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญนะครับที่จะบ่งชี้ถึง ความแข็งแกร่งนะครับในกรณีของเฟดที่จะปรับลดการซื้อสินทรัพย์ในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะครับส่วนนายโอบามานะครับก็ได้แถลงการ ในเรื่องการโจมตีว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยว่าจะใช้กำลังทหารโจมตีซีเรียนะครับตามข้อกล่าวหา ที่ว่าซีเรียเนี่ยได้ใช้อาวุธเคมีเข่นฆ่าประชาชนนะครับ แต่ก็ต้องรออนุมัติจากสภาคองเกรสเสียก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มปฏิบัติการได้นะครับ แล้วก็สภาก็จะมีการประชุมในวันที่ 9 กันยายนนี้นะครับ ค่อนข้างอันตรายนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ในทางด้านสหรัฐเองนะครับ วันนี้ข่าวเด่นของฝั่งสหรัฐไม่มีนะครับ เป็นวันหยุดแรงงานสหรัฐนะครับ แต่ว่าจะมีในโซนยูโรนะครับ บ่าย 2:15 นะครับ ดัชนีการจัดซื้อภาคผลิตของสเปนนะครับ แล้วก็บ่าย 2:45 ดัชนีฝ่ายจัดซื้อ ภาคผลิตของอิตาลีนะครับ ส่วนใหญ่สองประเทศนี้เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะเติบโตแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ค่อนข้าง ที่จะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วนะครับ ถ้าเป็นตามข่าวนะครับ วันนี้น่าจะเป็น uptrend นะครับ เป็น คล้ายๆว่าเป็นสวิงนะครับ เป็น sideway แบบ uptrend ขึ้นนะครับ น่าจะเป็น sideway แบบ uptrend ขึ้นนะ เดี๋ยววันนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมาก วันศุกร์ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ทีแรกนึกว่าข่าวค่อนข้างเยอะน่าจะมีความผันผวนของราคา แต่ก็ไม่มีอะไรมากนะ มาดูใน time frame day กันก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ลงมาเยอะมากนะครับ ในช่วงของเดือนที่ผ่านมานะครับไม่ผ่านตรงนี้ วันนี้เนี่ย time frame day นะครับ แท่งตรงนี้เนี่ยปิด ก็ถือว่ายังไม่ใช่สัญญาณกับตัวที่ชัดเจนนะครับ อาจจะวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปก็อาจจะเป็น sideway ขาขึ้นนะครับ sideway ขาขึ้น ประมาณตรงนี้ลองมาดูใน4ชั่วโมงนะครับ จะเห็นภาพที่ชัดเจนเดี๋ยวซูมใน1ชั่วโมงให้อีกทีนะครับ ก็นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าจะเป็นขาขึ้นจริงๆก็ต้องรอวันนี้นะครับ วันนี้หรือว่า2วันนี้นะครับ ปิดเป็นแท่ง bullish นะครับ ซึ่งถือว่าโอกาสน้อยมากนะปิดเป็นแท่ง bullish ขึ้นไปกลืนกินแท่งนี้นะครับกลืนกินแท่งนี้เลยนะถึงจะมีแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ มาดูใน4ชั่วโมงนะครับ ใน4ชั่วโมงนะครับ รอดูราคานะครับว่าราคาก่อนราคาจะมา test ตรงนี้นะครับ ประมาณ 1.3190 นะครับ อาจจะมีการมา test ตรงนี้1ครั้งนะครับ เพื่อ เป็นสัญญาณให้เรานะครับ เข้า buy นะครับตรงนี้ อาจจะเป็น sideway ขาขึ้นนะครับ ต้องดูใน time frame เล็กๆอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะขึ้นไปขนาดไหนยังไงบ้างนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเอาแนวรับแนวท่าดูจากแนวรับแนวต้าน ใน4ชั่วโมงนะครับ ก็เอาเป็น อย่างตรงนี้ก็ได้ครับ ประมาณน่าจะอยู่ในกรอบนี้ก่อนนะครับ ตำแหน่งที่1 แล้วก็ตำแหน่งที่2นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ 1.3234 นะครับ ดูใน time frame 1 ชั่วโมงกันบ้าง เนี่ยครับจะเป็นแนวรับนะครับ1นะครับ แล้วก็ แนวรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปที่ราคาจะขึ้นไปนะฮะก็คือ นี่นะครับ ประมาณ2แนวนี้นะครับ จาก time frame 1 ชั่วโมงนะครับ อาจจะรอให้ราคาเนี่ยลงมาทดสอบ ข้างล่างนี้ก่อนนะครับ แล้วดูสัญญาณกลับตัวนะครับ ก็ดูจาก2โซนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใช้ Fibo วัด ประมาณ 78.6 นะครับโซนนี้ก็ประมาณ 61.8 นะครับ อันนี้ก็เป็น 23.6 นะครับ ขึ้นมานะครับ รอดูที่ 61.8 ว่ามีสัญญาณกลับตัวหรือไม่นะครับ ถ้ามีสัญญาณกลับตัวก็ ให้ sell ก็ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้ครับ เราจะดัก buy ตรงนี้นะครับ ดัก buy ประมาณ 23.6 นะครับ แล้วก็โซนสุดท้ายก็คือ ตรงนี้นะครับ low เดิม เป็นการวิ่งไม่น่าจะเยอะครับวันนี้ นะครับดัก buy แล้วก็ลองมาดูสัญญาณกลับตัวตรงนี้อีกทีนะครับ ว่าราคาจะขึ้นมาถึงตรงนี้หรือเปล่านะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ใน time frame 15 นาทีกันบ้างครับ อันนี้ผมเห็นสวิงนะครับสวิงที่เป็น high หลายๆ high ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้นะครับ เนี่ยครับราคาถ้ายังทำ high ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ มีโอกาสที่จะลงมา โซนแรกนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับ แล้วก็โซนสุดท้ายนะครับก็คือตรงนี้ก่อนที่ จะขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อก็อิงตาม ใน1ชั่วโมงเลยนะครับ แนวรับแนวต้านใน1ชั่วโมงนะครับ ครั้งแรกก็ ตรงนี้นะครับ 161.8 นะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ 76.78.6 นะครับ ของ Fibo ใน1ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ก่อนนะครับตลอดวันจันทร์ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับในช่วง สัปดาห์นี้นะครับ เรื่องของการประชุม5ธนาคารใหญ่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เทรดกันโชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ เช้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ